ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง ดาวศุกร์นั้นโคจรรอบดวงอาทิตย์ช้ามาก และหมุนรอบตัวเองช้าเช่นกัน โดยโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา สองร้อยยี่สิบสี่ วัน และหมุนรอบตัวเองครบบริบูรณ์ ใช้เวลา สองร้อยสี่สิบสาม วัน ด้วยเหตุนี้ดาวศุกร์จึงจัดเป็นดาวที่หมุนรอบตัวเองช้าที่สุดในระบบสุริยะ นอกจากนี้แล้ว ดวงอาทิตย์บนดาวศุกร์นั้นก็จะขึ้นในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับโลก คือขึ้นทางทิศตะวันตก และตกทางทิศตะวันออก ดาวศุกร์ไม่มีบริวาร เช่นเดียวกับดาวพุธ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หิน และมักกล่าวว่าเป็นดาวฝาแฝดกับโลก ด้วยเหตุที่มีขนาดที่ใกล้เคียงกัน มวลเกือบเท่ากัน และมีส่วนประกอบที่เป็นหินเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนั้น ดาวศุกร์จะมีลักษณะที่แตกต่างจากโลก อย่างสุดขั้วในหลายด้าน อาทิเช่นมีความหนาแน่นในบรรยากาศสูงสุด ในบรรดาดาวเคราะห์หินทั้งหมด สี่ ดวง ความดันบรรยากาศบนดาวศุกร์มีค่าประมาณ เก้าสิบสอง เท่าของความดันบรรยากาศโลกที่ระดับน้ำทะเลปานกลาง ในบรรยากาศนั้นประกอบไปด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิเฉลี่ยของดาวศุกร์มีค่าประมาณ สี่ร้อยหกสิบสี่ องศาเซลเซียส ซึ่งสูงกว่าดาวพุธที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ ดาวศุกร์มีเมฆซึ่งประกอบไปด้วยกรดซัลฟิวริก สะท้อนแสงได้ดีมาก จนมองไม่เห็นพื้นผิวในย่านที่แสงมองเห็น ในอดีตคาดการณ์ว่าดาวศุกร์นั้นเคยมีมหาสมุทร แต่ต่อมามหาสมุทรนั้นระเหยเหือดแห้ง อันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบควบคุมไม่ได้ น้ำที่ระเหยไปนั้นเชื่อว่าอาจถูกสลายด้วยแสง และไฮโดรเจนจากน้ำก็ถูกนำออกไปในชั้นบรรยากาศโดยลมสุริยะ การที่ดาวศุกร์มีความสว่างมากนี่เอง ทำให้มนุษย์มีความสนใจใคร่รู้และจดบันทึกการโคจร นับตั้งแต่ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล เมื่อมีการพัฒนาการสำรวจอวกาศได้รุดหน้าขึ้น มนุษย์ได้สนใจและสำรวจดาวศุกร์เป็นดาวแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า โดยยานมาริเนอร์ สอง แปด ปีต่อมายานเวเนรา เจ็ด ก็ลงจอดยังผิวดาวศุกร์ ถึงกระนั้นเนื่องจากดาวศุกร์มีเมฆที่หนาทึบ การสำรวจพื้นผิวรายละเอียดไม่สามารถที่จะทำได้ดีนัก จนกระทั่งยานแมกเจลแลนสำรวจดาวศุกร์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในปัจจุบันมีความพยายามศึกษาความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตบนดาวศุกร์ ซึ่งก็ยังเป็นหัวข้อที่มีการวิจัยและก็ถกเถียงกันอยู่เป็นอย่างมาก พื้นผิวและสภาพภูมิศาสตร์ของดาวศุกร์เป็นที่สนใจใคร่รู้ของบรรดานักดาราศาสตร์ทั้งหลาย จนกระทั่งมีการส่งยานสำรวจ ไปยังดาวศุกร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และ สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ยานเวเนราได้ส่งพื้นผิวของดาวศุกร์กลับมายังโลก ซึ่งประกอบไปด้วยตะกอนและหินเหลี่ยม ต่อมายานแมกเจลแลนได้บันทึกภาพพื้นผิวของดาวศุกร์ในรายละเอียด ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำให้เห็นถึงการเกิดของภูเขาไฟเป็นจำนวนมากบนดาวศุกร์ ในบรรยากาศก็เต็มไปด้วยกำมะถันซึ่งอาจบ่งบอกถึงการประทุของภูเขาไฟบ่อยครั้ง พื้นผิวของดาวศุกร์ประมาณร้อยละแปดสิบ เป็นพื้นผิวที่เกิดจากเถ้าภูเขาไฟ ซึ่งในจำนวนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ราบ และ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่ราบเนินกลม ส่วนที่เหลือเป็นทวีปที่ราบสูง สองแห่ง แห่งหนึ่งอยู่ทางซีกเหนือ อีกแห่งหนึ่งอยู่ทางใต้เส้นศูนย์สูตรไปไม่ไกล ทวีปเหนือของดาวศุกร์เรียกว่า อีสเตอร์เทรา ตามชื่อของอินันนา ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก มีขนาดประมาณเท่าทวีปออสเตรเลีย ทวีปนี้ตั้งอยู่บนภูเขาที่สูงที่สุดบนดาวศุกร์ชื่อว่า แม็กซ์เวลล์มอนทิส มีความสูงเฉลี่ยจากพื้นผิวปานกลาง สิบเอ็ด กิโลเมตร ทวีปใต้ของดาวศุกร์เรียกว่า อะโพไดเทรา ตามชื่อเทพีแห่งความรักของกรีก มีขนาดใหญ่กว่าทวีปอเมริกาเหนือ และมีขนาดประมาณทวีปอเมริกาใต้ ทวีปใต้ของดาวศุกร์ประกอบไปด้วยรอยเลื่อนและรอยแตกเป็นจำนวนมาก แม้ว่าดาวศุกร์จะมีหลุมภูเขาไฟจำนวนมาก แต่ร่องรอยของการไหลของลาวากลับไม่ปรากฏชัดเจน พื้นผิวของดาวศุกร์มีหลุมอุกกาบาตน้อยมาก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพื้นผิวดาวศุกร์มีอายุไม่มากนักประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย ล้านปี เนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หิน ทำให้หลุมอุกกาบาต ภูเขาไฟ หุบเขา มีขนาดความกว้างประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ลักษณะทางธรณีวิทยาเหล่านี้ล้วนเกิดจากภูเขาไฟ บรรดาภูเขาและสิ่งต่างๆบนดาวศุกร์ตั้งชื่อตามเทพเจ้าของกรีก ยกเว้นภูเขาแม็กซ์บอนมอนทรีส ซึ่งตั้งชื่อตามนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ ยานวีนัสเอ็กซ์เพรสและยานแมกเจลแลนค้นพบว่าพื้นผิวบางส่วนของดาวศุกร์นั้นมีลักษณะที่บิดเบี้ยวมาก เรียกว่าเทสเซรา เมื่อสังเกตโดยการถ่ายภาพจะพบว่ามีสภาพของการแผ่ความร้อนที่น้อยกว่าที่ราบบาซอลต์ที่อยู่โดยรอบ